เร็ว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 
ไอวินมาแล้ว
รู้แล้ว
เอ้ยนี่ขึ้นเสียงคุณเป็นนั่นแหละ
เดี๋ยวกูว่าใช่แล้วแหละ
อะไรวะไม่ขึ้นเสียงเลย
แบบหงุดหงิดอะหงุดหงิดอะแบบอารมณ์หงุดหงิดอะพร้อมฆ่าคนอะใช่เลย
บูลลี่กูอีกแล้วไอ้
พฤติกรรมใช่เลย
บูลลี่เก่งดิเก่งมันเป็นน่ะ
ไอ้เก่งมันเงียบไปเงียบมันสุขุมมันเป็นธรรมะธรรมโมอยู่
เดี๋ยวกูจะกดสตาร์ทแล้วเร็ว
ไม่เงียบตลอดเลย
เก่งแม่งดูหนังโป๊อยู่ไอ้
ไอ้เหี้ยเริ่มมาตาย
เข้ามา
จะให้กูพูดอะไร
ไปแล้ว
KC Optic มึงเป็นร้านแว่นเหรอ
เออกูเป็นร้านแว่นตีกับท็อปเจริญไหม
เดี๋ยวมึงเจอท็อปเจอ
โอ้ไอ้เหี้ยนี่เห็นทั่ว map เลยนะไอ้ท็อป
สว่างสวัย
แบบปกติไงแบบเมื่อกี้ impostor ได้เปรียบ
ท็อปหลุด
อ้าว
พี่ท็อป impostor ไม่ชอบ
พี่ท็อปหลุดอีกแล้ว
พี่ท็อป
เอ้าทำไมหลุดบ่อยอย่างวะนี่ก็เน็ตโทรศัพท์นะแป๊บหนึ่งเช็คแป๊บ
ไอพี่ผมบอกเลยนะน่าจะลดระดับมองเห็นลงอีกหนึ่งอ่ะเออ
ท็อปกูว่าเปลี่ยนมาเล่นในคอมหน้าดีกว่าเลย
เอออันนี้เห็นด้วยมาก
เล่นในคอมกูไม่เคยหลุดเลย
ๆตั้งแต่เล่นในคอมชีวิตเขาก็เปลี่ยนไป
จริงเล่นในคอมเด้อเว้ย
ร้อยหนึ่งที่คุ้มค่านะฮะ
ชิบหายเลย
ตอนแรกคิดว่าไอ้เหี้ยซื้อมา100เพื่อนไม่เล่นด้วยสัตว์
เดี๋ยวเปลี่ยนเกม
เอ้ย
แอปอื่น
ก็ได้เล่นอยู่ดี
กูเห็นนะเว้ยไอ้เหี้ย
เห็นอะไรวะ
กูเห็นคนกระโดดลงท่อกูดูไม่ทัน กูเห็นคนกระโดดลงท่อเดี๋ยวกูดูไม่ทันว่าสีอะไรอ่ะ
อันนี้ discuss กันอยู่แบบพูดได้ปะเนี่ย
เออตรงนี้พูดไม่ได้ดิ
เอาเหรอเออโทษลืมโทษ
ตัวเองออกจักรยานเดี๋ยวนี้นะ
โทษ
คือคุยนอกเรื่องอ่ะกูไม่ว่าแล้วอยู่แม่งมาในเกมเนี่ย
ไอ้เหี้ยไป
ดีแค่ข้างนอกไม่ต้องเลย
หิวข้าวอ่ะไอ้เหี้ยอยากแดก
มาม่าช่วยหน่อยได้นะ
ไม่สั่งข้าวมันมาอยู่ตรงหน้ากูแล้วเนี่ยแดกไม่ได้
ก็แดกมือนึงดิ
เออกินได้เออมันสามารถนะเว้ย
แดกมือหนึ่งอีกมือหนึ่งขาด
ไม่ได้เดี๋ยวกูแดกไปตายทำไง
มันก็แบบมึงใช้ตา
แดกมือหนึ่งมือหนึ่งปาดคออย่างเงี้ยว่ามึงชัวร์
<laughs> มึงออกไปก่อนเหรอไอ้เหี้ยมึงอดโดนกูฆ่าเลยครับ อ้าวศพที่กูเพิ่งฆ่าเลยดีกว่าเมื่อกี้
อ้าวจูน
เจอที่ไหนอ่ะเก่ง
อยู่ที่ไหนกันกูถามงี้ก่อน
อยู่ห้องพยาบาล
อยู่ห้องพยาบาล
กูอยู่ไอ้ตรงเอาใบนะเอาใบไม้เข้าปล่อง
ตรงเติมน้ำมัน
เจอศพที่ไหนล่ะ
เจอห้อง rocket อ่ะ
อ๋อตรงนั้นเลย
ห้องไหนวะ
ล็อกเก็ตเออ
ห้องข้างล่างที่มึงเติมน้ำมันไง
reactor ไม่ reactor ไอ้สัตว์
สภาพศพเป็นไง สภาพศพเป็นไง
นานอย่าง
ตัวไงจูน
อะไรนะ
อย่างวะ
ครึ่งตัวไงจำไม่ได้อะจูน
ไม่สภาพศพที่แบบโดนมีดแทงหรือโดนยิงอ่ะ
เก่งเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่กูเดินขึ้นมากูเห็นศพปุ๊บแล้วไอ้เก่งก็กด report พอดีเลย แล้ว
ใช้คำว่าโดนมีดแทงหรือโดนยิงเก่งบอกแค่นี้แหละ
เออ
เออ
ศพมันอยู่ reactor ไอ้เก่งบอกอยู่ข้างล่าง
มันใช้ได้อะ
ปืนเอาปืนยิงวะปืนยิงวะ
ปืนยิงวะ
ปืนเหรอ
ตายปะวะ
เออ
เชี่ยงั้นกูแล้วเด็
ไอ้เหี้ย
กูพกปืนอ่ะเด็กเพื่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าท้าทายอำนาจมืดวะ
มีเปล่า
กายสงสัยใครไอ้เก่งใช่ป่ะ
เออ
กูว่าเก่ง
เฮ้ยเดี๋ยว กูได้ไงไอ้สัตว์กูแม่งอยู่หน้าประตู
เก่งโดยก็
ไอ้เหี้ยดูผมดิ ใครเชื่อผมเหรอผมไม่เคยลงขนาดนี้มาก่อน
เก่งด้วยก็
โดนลง
เก่งกับกายปะวะ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าไอ้กายมันขึ้นมา support กูเหรอ
ไม่ก็ก่อนหน้านี้
ไอ้มึง
อาจจะฆ่าก่อนเข้าไปก็ได้
ดูร้านแว่นสองคนแม่งไปเลย
ด่านแว่นเออวะเฮียพอดี
เหี้ยมาก
โอ้ย
น่าจะเพราะว่าพรุ่งนี้อัปเดต patch แหละ
เออจริง
ผมได้ไป
มันนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ก็ใช่ด้วย
เนี่ยฆาตกรฆ่าเลยแต่แม่งเหลือคนเดียวเนี่ย game over แล้วเนี่ย
เก่งแม่งเป็นฆาตกรแน่ ไอ้เบิร์ด
ไอ้เบิร์ด
อ้าวชิบ
ใช่
หน้า
เชี่ยท็อปไอ้เชี่ยเบิร์ดเนี่ย
ก็คือคนที่กูสงสัยสองคนอ่ะ ไม่ได้เป็นเลย
ก็คนที่มาโดดลงท่อเคยหานี่นี่เอง
ไอ้รอบกู report เบิร์ดแม่งเงียบไปเลยเว้ย
เข้าใหม่เลย
ไม่มีใครสงสัยแม่งเลยไอ้สัตว์
กูไงกูโหวตเบิร์ดอยู่เมื่อกี้
มันเปลี่ยนชื่อมันเปลี่ยนไป
เดี๋ยวนะ เออกูมาเปลี่ยนชื่อด้วยชื่อมันทะลุกำแพง
อ๋อ ชื่อยาวเกิน
กูมาละ
โอ้โหเปลี่ยนถึงก็เปลี่ยนเป็นชื่อสั้นผมเปลี่ยนผมเป็นโหมดนี้แหละ
กูขอมีคิวแล้วกันนะ
ไอ้น็อตได้เปล่า
ใครเป็น
ไอ้เก่งเฮีย
เก่งไปเหรอ
หนึ่ง
ขอความเป็นธรรมได้ปะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
เจ็บคอละ เจ็บคอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนขับเลยสัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้คนขับเลย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรขำอ่ะ
ไอ้เก่งสีอะไรอะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะ
ไม่มีใครบอกจริงเหรอไอ้เก่งสีอะไรไอ้สัตว์
เดี๋ยวนะ
ไอ้เกมสีอะไรไอ้เกมสีด
เดี๋ยวนะ กด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวหลุด
ไอ้จัด ไอ้จัด ไปอยู่กับแม่งสองคนเลยไอ้เหี้ย เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยเหี้ยเก่งไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์กูขำกายชิบหายเลยไอ้สัตว์
อุ้ยเหี้ยเจอศพ
เดี๋ยวศพเหี้ยแล้วมันวิ่งอยู่หลังมึงไม่ใช่เหรอ
วิ่งอยู่หลังกูก็เหี้ยแล้ว
ไอ้สัตว์รอบนี้ปั่นดีว่ะ โคตรปั่นเลย
เรียกผมว่า pro player
ฝากด้วยนะเพื่อนตายสองแล้วเนี่ย
ไอ้ขบวนขบวนขบวน
เอาไอสัตว์ pro player ตาย
ทำ quest ยังไง
เหลือใครยังไม่ทำ quest เร็ว
ไอ้เหี้ยเหลือสองอ่ะทำไม่ได้อ่ะ
ชิบหายทีมนี้
ผีทำเสร็จแล้วเพื่อน เอาเหลือหนึ่ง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 
รีบจุกรีบจุก เอ้ยรีบทำภารกิจรีบทำภารกิจ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หายแล้ว
ไอ้
ไอ้สัตว์กูขำ
เหี้ย
กูละโคตรขำเลยไอ้เหี้ยเนี่ยกูโดนขังตรงเนี้ยกูโดนขังตรงประตูปิดเปิดเนี่ย
ำกูโดนขัง
อ๋อโดนขังให้โดนฆ่าอย่างนี้ป่ะ
เออไอสัตว์โคตรขำเอ้าไอ้เหี้ยตบมึงกับกูเหมือนกันเลยดีกว่า
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ไอ้บีมอยู่ข้างล่างนี่
ไอ้สัตว์มันจะพูดทำไมล่ะไอ้เก่ง
ไอ้บีม
จะรอดไหมเนี่ย
บีมเหรอวะ
โอ้โหด้านบน
โอ้โห
โอ้โหชิบหาย
เหี้ย
ชิบหายจริง
ออกซิเจนเต็มเลยเฮีย
ทำไมกัน
ชิบหายแล้ว
เอ้ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
เอ้ยไอ้เหี้ย
เออ
ผมบอกเลยนะผมอยู่แค่ในนั้นอ่ะอยู่แค่ในนั้น
มันดักไอ้
ไม่งทุกคนมันวิ่งมาตาย
เหี้ยเลย
3,000
เดี๋ยวนะ
ใครคือ3,000
ไอ้จูนแม่งเดิน
ไม่ใช่3,000บ้านพ่อ3,000บ้านพ่อ
ปั่น
ไอ้เหี้ย A3 ไอ้สัตว์ A3 ก็มาว่ะ
อยากเป็นมั้งอะ
พวกมึงเตรียมตัวไว้เลย10 9
เฮ้ยไอ้เหี้ย
รีบจังวะ รีบจังวะไปแล้วเฮ้ยรอเพื่อนก่อนนะไอ้ห้องนั้นอะ
ผมยัง
รีบ
ทำไมนับเร็วจังวะ
ไปแล้ว
เร็ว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 
เร็วจังวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้บีมสีอะไรวะตัวมึงอ่ะ
ไอ้สัตว์
สี
ที่ควรไปเสือกไปไอ้จุดที่ไม่ควรไปแม่งเสือกไปไอ้สัตว์
ไอ้บีมสีอะไรนะลืม
เงิน
น้ำเงิน
มึงก็รู้ทั้งรู้ว่าคนไปห้องไหนกันมึงก็ยังจะไปอีกห้อง
อืม
พี่ดอมขอให้โชคดี
พี่ดอมขอให้โชคดีพี่ดอม
แล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไร
นั่นนี่
เฮ้ย
เออ
โอ้โหโอ้ยโชคดีตอนนี้แหละเสร็จกูไอ้ตัด
นักซ่อนแอบในตำนาน
เสร็จกู
ได้สิ้นชีพ
กูเอ้ยเอ้ยตามมาดิตามมา
พี่มันจะไม่มีทางเห็นผมเลยถ้ามันไม่กดฆ่า
ตามมาดิตามมาตามมาตามมา
รัว
นักซ่อนแอบในตำนานสิ้นชีพลงไปแล้วซ่อนแอบในตำนานสิ้นชีพลงไปแล้ว
แม่งเฝ้าตรงประตูเลยตัดแล้วกูจะไปยังไงเนี่ยไอ้เย็ดแก
ยังไม่ฆ่าอีกเหรอ
ไอ้เหี้ย
มึงไม่ไปเหรอ
เดี๋ยวเราคุยใครวะ
ไปได้ก็เหี้ยละมัน cooldown หมดยังหมดแล้ว
ไม่มัน cooldown อยู่ไอ้ตอนที่มึงรอด
เอ้ยเอ้ยอะไรวะ
เร็วเร็วไปทำภารกิจเร็วมันจะ cooldown
อะไรวะ
ทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่
ลาก่อนจุน
เสร็จแล้ว
ชีวิตกับภารกิจไป
เสร็จแล้ว
ชีวิตนี้ภารกิจนี้
อ้าวเหลือใครวะ
เหลือไอ้จูนปะ
ใช่เหลือไอ้จูนแล้วจูนอีกสิบวิจูนจูนวิ่ง
มันมา
กูเลย
กูไม่ไอ้บีมชนะหรอกกูไม่ไอ้บีมชนะไม่
โอ้โห
เชี่ย
เฮีย
กูไม่เห็นใครเลย
ไปแล้วเว้ย
ความเป็นธรรมให้กับชีวิตกูหน่อย
ความเป็นธรรมให้กับชีวิตกูหน่อย
ใครไม่ทำใครไม่ทำ quest ใครไม่ทำ quest
อ้าวทำไมมันเจอกูวะไอ้ทำไมมันเจอกูวะ
เต็มอ่ะ
ไอ้จูนแม่งรอดอย่างปาฏิหาริย์ไอ้สัส
ใช้คำว่ากูโหดเก่าเจ้งเนื้อ
เดี๋ยวเจ๊งก็มาว่ะ
ภารกิจเหลือใคร
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนี่ย
เอ้ย
โอเค
โอ้
โอ้โหแค่ตัว
ขอเป็นขอเป็นขอเป็น
เห็นนม
ใครเป็นใครเป็น
ไอ้กูเป็นว่ะ
แต่เป็น
อยากเป็นบ้าง
ไอ้เหี้ย
ไอวินเหรอ
เอิร์ธเหรอ
เออกูเป็น
สีอะไรสีอะไร
สีแดงสีแดงนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยอย่าพึ่ง
ห้า
จูนเดี๋ยวตายไอ้จูนเดี๋ยวตาย
เจ็ดแปดเก้าสิบไปละ
มันวางแผนกันมา
ต้องมีแผนกันหน่อย
กูว่าไอวินแม่งไปดักตรงห้องเดิมเลย
ไอ้วินสีอะไรนะ
สีแดง
โหมัน
โอเค
มันเต็มไปด้วยเลือดเราก่อนพี่ท็อปไม่รอดแล้ววะ
แสดง
เต็มไปด้วยเลือด
โอ้
รักแน่น
นักซ่อนแอบในตำนานสิ้นชีพลงไปแล้ว อย่าเข้าไป
ไอ้เหี้ยตกใจ อารมณ์เหมือนโจ๊กกันนี่เลย
บ๊ายบาย
เออเดบาย
ไอ้เหี้ยแม่งเสือกวิ่งมาสองคนแล้วสวนอีกส้นตีนนี่
ใครสีม่วงวะพูดให้กูชื่นใจหน่อย
ไอ้เหี้ยเบิร์ด เฮ้ย ตกใจ
รู้ได้ไงว่าเป็นกู พี่เวนรู้ได้ไง
กูบอกเลยว่าไอ้วิทย์พลาดไปสองคนเนี่ยสัส
ก็ดีแล้ว กูอยากเหี้ยกูเลยอ่ะ
หมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ใครวะเมื่อกี้มองไม่ทันอ้าว
ไอ้เบิร์ดรีบออกมามันคือเรา
กูรู้ไอ้เบิร์ดเนี่ยอ๋ออยู่นี่เองแม่
เองไม่เสร็จอ่ะ
เสร็จแล้ว
ดีเวน
ไม่ไอ้วินมันฆ่าสัตว์ไม่เหลือมันหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยบ้าน่ะไอ้เหี้ยแล้ว
เหี้ยหลุดออกมาได้ว่ะ
บ้า
หลุดออกมาได้ว่ะ
บ้ากันนะ
เสร็จแล้ว
อะไรวะ อะไรวะ ไอ้เหี้ย
สองคนเองเหรอ
อะไรวะ
เกมไวเกมไว
กูฆ่าได้สองคนเองเหรอไอ้เหี้ย
ใครเป็นใครเป็น
ทิ้งท้าย
อยากเป็นบ้างอ่ะ
ใจ
9 8 7
วินบีมเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวเร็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 ว เร็ว
เอาไปอยู่
เร็วรีบเป็นเหรอรีบเป็นเหรอ
ลิอาด
ผมนี่รีบวิ่งเลย
ครบอย่างครบอย่าง
ไอ้เหี้ยศูนย์นี่ใครวะไอ้สัตว์
เราว่านับครบอย่าง
ครบแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวบีมสีอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวบีมสีอะไรวะ
Surprise, motherfucker.
บีมสีน้ำเงิน
แดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรง
แม่งเอ้ย
ชิบหายแล้วโดนปัดว่ะ
ชิบ
ที่บอกว่าบีมสีน้ำเงินอ่ะ ผมไม่ ลงมาเจอสีน้ำเงินเว้ย
แล้วมึงเหรอไอ้นั่นให้มึงเหรอ
ผมก็เดินขึ้นไปเว้ยผมแม่งก็เดินขึ้นไปแม่งก็มีปุ่ม report ขึ้นมาเว้ย
ไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้ว
กูว่างง
โอ้ยไอ้เหี้ยตรงหน้าคุณเลย
แม่ง
ใครวะ
ไปจ่อ
พี่สีอะไรนะตกลงสีแดงเหรอ อ๋อ
บีมสีแดง
เอาสีแดง
เหรอ
เออ สีน้ำเงินมันกูไอ้ห่า
มีคนปัดมีคนปัดนะแม่ง
นั่นกดย้ำๆเลยนี่หว่า
เออกูก็ทำไว้
เอ้ย
ยิงดักเลยเหรอเฮ้ยโอ้ย
ดีว่ะสัตว์อีกนิดเดียวเองเฮ้ยเหี้ยบ้าไปดิ ซ่อนแอบในตำนานสิ้นชีพลงไปแล้ว